สะใภ้นครดงสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ มาเบิ่งเพิ่นขึ้นอ้อยเนาะค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นขึ้นอ้อยเนาะ เพิ่นขับรถคีบเสี่ยวุฒิค่ะ เสี่ยวุฒิเนาะขับรถคีบเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นอะขับเอง เอาคือคีบไปไว้พุ่นคือบ่คีบขึ้นรถ
ที่ว่าจากทางเนาะ
คีบออกให้หยังออกมาได้เหรอ
ของทางเจ้าของ
คันนี้ได้ใส่ได้จักตัน
แล้วแต่สิใส่ได้
จักล้อ 10ล้อบ่ มาเบิ่งอั่น วัยรุ่นขับรถคีบเบิ่งกันนะ โอ้ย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  บะคือเบิ่นดีแต่ขานี่ เอาเจ้าคือบ่ดับเครื่องรถ แต่ในหัวใจอ้ายก็ใส ต้อง เอาใหม่ใส่เอาหลักใส่ละ ไปใส่ละผู้หนึ่ง ท่านมาบ่
มันขึ้นดิ มันขึ้นห้างดิ
รอบที่แล้วเราถ่ายอยู่ฝั่งพู้นนะคะ ฝั่งหนทางพู้นนะคะ อันนี้รถ10ล้อเพิ่นนะคะฝั่งพู้นเพิ่นเอารถ6ล้อเนาะ นี่รถ 10 ล้อค่ะ
ให้ตาย
ฝั่งทางพู้นมันไว้สรุ่นบ่ ครับ เอ๊ะ โอ้ เออมันมัดก็ดีเด้อล่ะนั่น มันก็คีบง่ายเด้อล่ะเฮ้ย เว้อ เต็มเต็มครับ
มันมัดเฮ็ดเป็นกวางใครอยู่
<coughs> งานน้ำตาลบัวขาวเนาะค่ะ ไปส่งโรงงานน้ำตาล รถเสี่ยวุฒิกับอบต.แคทบ่ อบต.แคทบ้านดงมัน จักสิเอาไสเนาะ จักสิเอาไส นั่นเอา
มันต้องเอาเกียร์ออกทางออกก่อน
บ่ตอนนี้คือเคลียร์ทางมันบ่
เออ
อือฮึ เทิงรถก็งุมนึบบึมมัมอยู่พู้น อืมอ๋อต้องเคลียร์ทาง คันกวาดจั่งซี้มันก็ไปนำกันเดะล่ะคันอั่นมัดน่ะ ลำใหญ่ดีว่าอ้อยว่ะ อืม อ้อยไฟไหม้ สุดไฟไหม้ก็เซาแต่เขาเจ้าเซาเบิดแล้วพู้น โอ๊ยมาเร่งคักทำไมอะพ่อ
อ่านเห็นว่ามันก็จะคีบมันนี่ออก ก็ได้มองเอามันตัวบัด มันก็จะคีบร่องไฟร่องมันบัดนี้หัวไทยหัวไทยหัวไทย
จวดจ๊าดแหน่จักหน่อย เฮ้ยเฮ้ย คนอยากแล่นก่อนรถพู้นแหล้ว
อ่ะบัดนี้จะมาให้คอรอได้บัดนี้
มาทางหน้า ก็ล่ะเป็นตาเฮ็ดง่ายเนาะ
เอาเขาก็เฮ็ดอยู่ซุมื้อ
อืมไง
เขาก็เฮ็ดอยู่ซุมื้อเนาะเจ้าของก็ บ่ได้บายบ่เคยบ่บายจักบ่ได้ครับครับจักเที่ยเนาะ
เออๆโอ๊ยตายๆๆๆตออ้อย โอ้ยยกล้อทวนๆไป รถแรงรถแรง หึ อิหยัง
ไงซั่นเนาะ
มันก็ไงแหล้วเนาะ โอ้ๆ ถ้าเบิ่งเคลียร์ทางแล้วคัน สิดีดาบ่
นะ
เคลียร์ทางแล้วมันสิแล่นปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าด
มันก็แตกแล้วมึงเลี้ยวสุดปานนั้น
เลี้ยวจนบิดแหง่งๆ โอ้โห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  โอ้ยมันบ่เพมันสิอยู่บ่น้อ อือฮึ
ว่าไม่พ่อเฒ่าจมอยู่อ่าง
รถแรงเนาะ คนแรงก็รถรถมันก็เลยแพ้คน มือสั่น ลืมเอาขากล้องมา ทุกมื้อนี้เพิ่นทันสมัยแล้วบ่ได้ใช้คนขึ้น ใช้รถคีบเลยใช้สามคนหนึ่ง เยอะ ชึบ หยุมปั๊บน่ะ เด้อ แม่นยำ อือหือ โอ้ เขาเอาฟันมันกวมร่องจั่งซี้ เขาเอาฟันมันกวมร่อง แล้วเขาเอาซื้อร่อง ก็เลยอันนี้ แผนกเทิงรถย่ำทันบ่เนาะ ไปเบิ่งทางรถกันนะไปแซวทางรถกัน ยำทันไหม เห็นเด้อ เห็นคนเด้อ อ้าย ยำทันบ่ ทันอยู่บ่ จักตันคันนี่
125
26 ปาด ไม่จังขีบจวดจาดแต่สันดอก โอ้ยย้อนแสงทางนี้ มันจัดเลี่ยงอ้อยเนาะค่ะมันลงแน่นๆเนาะ รถ10 ล้อ 10 ล้อ 25 ตันเนาะค่ะ ใส่อ้อย ถ่ายพี่น้องเบิ่งเทิงบ่ได้ดอกย้านมีดเพิ่น จวด โอ้ก็เต็มไว้แล้วเนาะแบบนี้ คีบเก่ง เถ้าแก่เนาะค่ะ เสี่ยวุฒิ อบต.แคทบ้านดงมัน ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง จวดจาดแห้งพุ่นน่ะเอ้ย โอ้ย หยุมปั๊บบื้อ มือ ถ่าเนาะค่ะ <laughs> ถึงรถย่ำบ่ทัน ดุดันมากครับ ดุดันแห้งจวดจาดแห้งวัยรุ่นเนาะ ไปใส่อะไร ไปเอาหยุมพุ่นบ่ อืม จวดจาดแฮงนะคะ พี่น้องก็คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะใภ้นครดงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ